วันนี้นะคะน้องเอิงจะมาฝึกพูดภาษาอีสานกันนะคะ เริ่มค่ะ
มะละกอ
บักฮุ่ง
ขนุน
บักมี่
ฝรั่ง
บักซีดา
น้อยหน่า
บักเขียบ
มะเขือเทศ
บักเขือเขือ
ตุ๊กแก
กับ
จิ้งจก
ขี่เกี้ยม
กิ้งก่า
ขี่กระบอม
จิ้งเหลน
ขี่เกาะ
คางคก
ขี่คัน
รองเท้า
กรม แม่เอาอีกตลกดิ
อ่ะปิดจบรายการละ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา
พูดดังๆเนี่ยเอาใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
เบา
สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
เบาอย่าเพิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาด้วยนะคะบ๊ายบาย
พูดใหม่เสร็จแล้วพอ bye bye แล้วอ้าปาก bye bye แล้วปลาจะสูบเข้าปากไปอย่างนี้โอเคนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งมาด้วยนะคะบ๊ายบาย